จริงๆตอนขอเพิ่มไปคือขอซอสแต่กลายเป็นว่าได้พริกกับออริกาโนมหาศาลเรียกได้ว่ามหาศาล โอเค วันนี้เราก็ อยู่คอนโดนะครับสั่งพิซซ่ามาคือ จะบอกว่า2ถาดนะแต่ดู ซอสกับ อะไรนะ ออริกาโน ดูดิครับ นี่คือเขาประชดกันใช่ไหมครับ โอ้โหเยอะมาก เยอะมากเยอะมาก เยอะแบบโอ้โหเยอะเยอะอะเยอะ
ไม่เราสั่ง
เยอะมาก
เรา
อ่ะมาเรามา ชิมกันดีกว่า ก็มีนี่ให้ดู ชื่อ นะครับอันนี้ถาดอะไรนะครับอันนี้คืออะไรนะ ไม่รู้นะครับ
อืม ไหน อันนี้ Chicken Deluxe
Chicken Deluxe โอเค
อันนี้ลด 50%
อ๋อโอเคนะครับอ่ะมาดูอีกอันหนึ่ง อันนี้ให้ถ้าทายน่าจะเป็น Hawaiian
ไม่ใช่
อะไร
Super Deluxe
Super Deluxe โอเค
แบบบางกรอบ
นะ อันนี้เป็นพัฟ มีมา2ชิ้น นะครับ อันนี้เป็นไก่ นะครับ เป็นไก่ อันนี้น่าจะเป็น สปาเกตตี้
อืม
ไม่ใช่อันนี้เป็น น่าจะชีส
อ้าวเออนี่สปาเกตตี้ตกใจเลย
โอเค
นี่สปาเกตตี้สปาเกตตี้ไก่ขี้เมา
อันนี้เป็นสปาเกตตี้ไก่ขี้เมา นะครับ โอเคกินเลย
กินแล้วนะ อุ้ยเราจะกินยังไงอะ
ก็เดี๋ยวว่ากัน
ไม่ช้อนอยู่ข้างล่างมีในรถ
อันนี้คือ
น่าจะเป็น
ชีส
chicken stick
เป็นไก่ อร่อยเพราะหิว สุดยอด
อืม อร่อย
เอาไหม
เผ็ดดี
ทั้งหมดนี้เราสั่งไป เท่าไหร่ครับ
662 บาท
662 บาทนะครับส่งฟรี พนักงานเดินมาส่ง เพราะว่าร้านพิซซ่าอยู่ใกล้มาก <laughs> เดินได้นะครับชิม
มีโปรโมชั่นลด50% งั้นเราปิดไว้ก่อนนะ กินไม่ได้
จริงๆตอน ขอเพิ่มไปคือขอซอส
อืม
แต่กลายเป็นว่าได้พริกกับ ออริกาโน
เยอะมาก
มหาศาลเรียกได้ว่ามหาศาล คำที่สอง ฝั่งนี้ดีกว่า
เอาถามนี้ลองไหม อยาก
เราไม่ได้กินนานแล้ว
ดูแล้วนี้ ข้าว อร่อยไหม
อร่อย
โอ้อันนี้เป็นซอสอะไรนะ ซอสบาร์บีคิว
คืออยากให้เห็นอีกรอบอ่ะ สุดยอด ชิมอันนี้แล้วเดี๋ยวมาชิมอันนี้ต่อ อันนี้เป็นแบบบางกรอบ นะครับ สุดๆอ่ะ ชิม
ยังไง
อร่อย
ต้องกินอีกชิ้นหนึ่งเหรอ หก แฮมชีส
เดี๋ยวต่อไปมาชิม พับแฮมชีสนะครับ มันมีอยู่2ชิ้นเนาะเนี่ยให้ดูก่อน โอ้โห ข้างในเนี่ยชีสแบบ ชีสอะ ชีส ชีส ชิมนะครับ หอมชีส กลิ่น
ใช่ไหม
ไม่
อืม
เพราะว่ากลิ่นอะไรแปลกๆกลิ่นเหมือนไก่กลิ่นเหมือนหมูเอ๊ะกลิ่นอะไร กลิ่นไหม้ จุดที่ไหม้คือจุดที่อร่อยที่สุด
อันนี้คุ้มดีนะ149 บาท อันนี้ชุดเนี้ย ชุดนี้ อันนี้ก็444 บาท
เลขสวย444จริงๆเราสองคนก็นานๆทีนะครับ on request ไม่ได้กินพิซซ่าเป็นมื้อหลัก ใช้มือนะครับเราใช้แอลกอฮอล์ล้างมือเรียบร้อย
ต้องไม่ ไม่พร้อมหน่อย
ต่อไปเรามาชิมไก่กันดีกว่านะครับอันนี้ ชื่อเมนูว่าอะไรครับ
อืม Chicken barbecue
Chicken Barbecue นะครับอันนี้ Chicken Barbecue นะครับ ก็เป็นเมนูฮิตเนอะสำหรับใครที่สั่งพิซซ่ามาส่วนใหญ่ก็จะสั่งไก่มาด้วยเนอะแล้วก็มีเป๊ปซี่อะไรแบบนี้นะครับ นุ่ม เขาน่าจะเอาไปนึ่งไปต้มอะไรสักอย่างก่อนนะ เราเปิดแอร์ไม่ได้แต่เราก็ไม่ได้เปิดพัดลมกัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวฝุ่นเดี๋ยวฝุ่น
ไปปะ อืมใช่ไงกลัวหรือเปิดไอ้นี่ออกอีกหน่อยดิ นะ เนี่ยเปิดอีก
ปากมันไปหมดแล้วตอนนี้ ตอนนี้อร่อย มา ชิ้นไหนต่อดี แต่รู้สึกว่าชอบแบบนี้มากกว่าแบบ แป้งหนานุ่มมากกว่า
อ๋อเหรอ
โอ้ดูครับ ชีสนะชีส ชีส โอ้โหชีส ไก่ ป่ะ
ใช่
ไก่
เราจะเน้นไก่หน่อยเราจะไม่ได้เน้น ไส้กรอก
เดี๋ยวผมจะ อ่านให้ฟังนะครับว่าสั่งอะไรมาบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับอย่างชุด ไซส์กลางนะครับไซส์กลาง Chicken Trio นะครับ149 บาท ก็คืออันนี้นะครับ แล้วก็มีชุดปาร์ตี้ อะไรเนี่ยปาร์ตี้ I am สนุกเหรอ 444 444 มี Crispy Medium ก็คืออันนี้ เนาะถาดกลางเป็นแบบแป้งกรอบ แล้วก็มี chicken barbecue 6 ชิ้นก็คือไก่นะครับ แล้วก็มีคือมันบังครับแล้วมันเลอะด้วยมันบังตาสแตมป์ คือเป็น ไก่เนาะเป็นเหมือน เอ้ยไม่ใช่ อันนี้เป็น stick barbecue อ๋อโอเครู้ละ เป็นไก่นะครับแล้วก็มีซอสรวมกันเนาะนะครับอยู่ในชุด 444 นะครับ แล้วก็มีแซนด์วิช แฮมชีส ก็คือ2ชิ้นนะครับ69 บาท นะครับนะรวมแล้ว662 บาทนะครับสำหรับมื้อนี้ เนาะ